Apple TV พร้อม Prime D S P Hi-Res บนรถ Lexus LM ห้าร้อย ครับ ครับและ Lexus คันนี้ก็เข้ามาทำการติดตั้งเป็นกล่อง Apple TV โฟร์เค ครับ ติดตั้งไปบนหน้าจอเดิมของรถที่ตำแหน่ง partition ด้านหลังครับทำให้รองรับการใช้งานความบันเทิงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix ทีวีออนไลน์ หรือแอปพลิเคชันอื่นๆอีกมากมายครับ แล้วที่สำคัญครับ ฟังก์ชันเดิมของรถก็ยังอยู่ครบครับ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งจอเป็น สอง จอครับ หรือการดูแบบ wide screen ก็ได้ครับ ภาพชัดแจ๋วเลยครับ แล้ว Lexus คันนี้ยังทำการอัปเกรดระบบเสียงด้วย Prime D S P ของ Alpine ครับ ในรุ่น PXE X หนึ่งสองหนึ่ง สิบสอง EV ครับ เป็น Power AMP Hi-Res สิบสอง Channel ครับ ใช้คอมพิวเตอร์ในการปรับจูนเสียงครับ เราจะต่อแบบ Active Channel ต่อ Channel เลยครับ พร้อมยังเสริมขุมพลังเสียงเบสด้วย sub หลุมยางอะไหล่ ESB นำเข้าจากอิตาลีครับ sub ใหญ่ขนาด สิบเอ็ด นิ้วครับ ติดตั้งซ่อนในหลุมยางอะไหล่แบบไม่เปลืองเนื้อที่เลยครับ มาพร้อมกับระบบอินเทอร์เน็ตเราเตอร์แบบ High Speed ครับ คุณภาพภาพและเสียงที่ได้จะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว
Hundreds of us!
And we killed thousands of them! Toothless, no! He's a friend. You all need to see this. I'm not one of them.
และนี่ก็คือสุดยอดความบันเทิงบนรถ Lexus คันนี้ครับ ท่านที่สนใจ option ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง หรือระบบมัลติมีเดียสุดล้ำแบบนี้ครับ สามารถติดต่อมาได้เลยครับ ที่ Mirage ออโต้ทุกสาขาครับ ตามลิงก์ด้านล่างนี้ครับ หรือที่ผม WillyMirage ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ